เรียงยังไง1 2 3อาจจะสเปกสปะอะไรเงี้ยแต่พอมาเรียนกับน้องเจษมันได้แบบรู้จักหัวใจการทำคลิปที่มีคุณภาพทำยังไงออกมาให้น่าสนใจ
อ่า ครับ อืม
มันเหมือนเรียงลำดับตั้งแต่ต้นจนจบมันก็เลยทำให้เข้าใจมากขึ้น
ครับ
ตอนที่มานั่งถ่ายทำคลิปใช่ไหมคะก็อาจจะติดเกรงเพราะเหมือนเราไม่เคยออกกล้องไงนานๆจะออกทีแล้วมันก็เกรงแบบไม่รู้จะทำตัวยังไงพูดน้ำเสียงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้น้องเจสกับน้องแนทช่วยแนะนำโดยเนื้อหาทั้งหมดแล้วรวมๆอ่ะก็คือค่อนข้างจะตรงเลยเป็น
ครับ ครับ อ่า ครับ
framework ที่แบบใช้ได้จริงแล้วก็แบบเอาไปปรับเป็นแบบตามหัวข้อที่เราต้องการได้เข้าใจมากขึ้นค่ะมันเหมือนแบบทั้งการใช้น้ำเสียงท่าทางเข้าใจมากขึ้นเยอะๆมากๆมีไอเดียมากขึ้นมันมี
เออ ครับ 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 ครับ
choice ให้เลือกมากขึ้น
อ่า
ไม่จำเป็นต้องมองกล้องก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้ามองกล้องจะทำยังไงจะซูมเข้าซูมออกอะไรอย่างเงี้ยอ๋อมันมีหลากหลายมันมีแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยที่เราทุกทีเราก็จะดูแต่คนอื่นเอ๊ะเขาทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยอ๋อวันนี้ก็เข้าใจแล้วอ๋อมันทำแบบนี้นี่เองก็ไม่ได้ยากนี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า อ่า ครับ อืม อ่า <laughs> ครับใช่ครับ
มันก็ง่ายขึ้นเพราะเราอะเข้าใจมันมากขึ้นมันเห็นหมดแล้วว่ามันต้องทำอะไรยังไงมันมี framework ที่วางไว้อยู่แล้ว
อ่า ครับ อืม
คิดว่าเพียงพอแล้วนะเพราะหนึ่งวันเราก็เรียนทฤษฎีมันทำให้เราอะเห็นภาพว่ามันเนื้อหามันจะต้องมีอะไรอะไรยังไงบ้าง
อืม ครับ อืม
พอวันที่สองอะมันมาเป็นปฏิบัติมันก็เลยเหมือนเอาทฤษฎีที่เราเรียนเมื่อวานอะมาใช้จริงอ๋อมันเป็นแบบนี้ไอ้เมื่อวานที่เรียนแล้วมาทำมันคืออันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้ซึ่งระยะเวลาเหมาะสมแล้วแล้วก็เนื้อหาก็ค่อนข้างครบถ้วนแล้วก็
ครับ อ่า อืม อ่า
ดีมาก
ครับ